นี่คือวิถีชีวิตเด็กบ้านสวนนะครับ เด็กบ้านสวนนะครับ
ระวังน้ำ
ก็คือการตักน้ำจาก โอ้โห
น้ำมันหก
กว่าน้ำจะไปถึงต้นไม้นะครับ ไม่เหลือนะครับ ไม่เหลือนะครับ เก่งมาก เป็นไงสัมภาษณ์สนุกไหมคะ สนุกไหม
เฮ้ย
เหนื่อยไหม
เอาหญ้าด้วยหญ้าไม่โดน
เฮ้ย
วาย
กับดัก
ตกหลุมพรางซะแล้ว บอกแล้วนี่คือการเอาตัวรอดในป่าใหญ่
กับดักของนายพรานคนไหนวะ
หญ้าเนี่ยหญ้าเนี่ย เนี่ย
นายพรานคนไหนมาสร้างกับดักไว้เนี่ย โอ้ยรองเท้าหลุด
ลาดเล
เป็นไง
ย
ต้นนั้นแหละ ต้นนั้นนี่ชุ่มเลย ต้นนั้น
ต้นใหญ่
พอแล้วพาต้นอื่นมาเลย
เอาใบลงมา เอาใบตั้งแต่ใบลงมายกสูง
ยกสูงน้ำมันก็หกสิทางไหนเนี่ย
เป็นการประคองน้ำได้ดีมาก
เอานิ้วหน้าอยู่ข้างหน้าบ้าง
เอ๊ะอยู่ข้างหน้าบ้าง
โอเค สลับตำแหน่งกัน
มาแล้ว ตำแหน่งข้างหลังมันต้องใช้กับพลังงัดการงัด
หนักเหมือนเดิม ที่ถูกต้อง เอ๊ะเป็นคนบังคับ
ตา
ขึ้น ขึ้น
ขึ้นสิ โอเค ต้นไหน
เราจะ ต้นเดิม ต้นน้ำน้อยอ่ะ
ได้ผักมาด้วย
<laughs>
เฮ้ย
เว้ย ตกหลุมพรางอีกแล้ว
ไอ้ว่าน้ำจะหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
ใส่ผักลงไปใส่ผักแม่จะไม่ต้องถือแล้วโอ้ย
เฮ้ย รองเท้าหลุดกลางหลุม
เอาผักลงเอาผักลง
ก็ไปล้าง
โอ้ได้แกแล้ว
ไปอยู่ข้างหลังดีกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกว่าเนอะ เพราะว่าจะรู้ทาง
หนูเป็นผู้นำ
เพิ่นพูดตาม
ยองตองตังแตงแตงแตง
เดี๋ยวต้นนั้นบ้างไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
ให้เรามาเดิน
ต้นอะไรต้นริมน้ำ
ต้นมะม่วงต้นมะม่วง
เอาต้น
ต้นริมน้ำก่อนแล้วค่อยมะม่วง
ตึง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 
นี่ครับ
ต่อ
ชีวิตเด็กเมืองนะครับ ไม่เคยทำนะครับ ก็ต้องมาฝึก การรดน้ำต้นไม้นะครับ
จะฆ่าต้นไม้
จากกระบวยต่อ ด้ามไม้ไผ่นะครับ
ปุย
อ่ะต่อไป
ปุย
ที่ต่อไปไปตรงต้นมะม่วงตักน้ำก่อนไปต้น
ต้นมันเสือ
อากาเป็นต้องทีมนำหน้าเหรอเนี่ย
ได้เปลี่ยน
อุ้ย มีกระชอกเล็กน้อย ทีวีแชมเปี้ยนมีกระชอกเล็กน้อยครับ
อย่าชนมะม่วง
วิธีรดน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับ
ไอ้คิดว่าเอามาใกล้ๆนี้ดีกว่า ว้ายมะม่วง
มะม่วง
ไอ้คนบังคับไปบังคับไงวะ
มะม่วงครับ มะม่วงเต็มเลย
โอ๊ย
โอ๊ย
มะม่วงเยอะ
ได้ผักเลยวะด้วยเนี่ย ล่าเลยนะ
โอ๊ย
<laughs>
โอ๊ย
เป็นไงเหนื่อยไหมสนุกไหม
เหนื่อยอะ
ขอทำคนเดียวบ้างทีแบบสนุก
เออทำคนเดียวดิทำคนเดียวดิโชว์เดี่ยวเลย
แชมเปี้ยน ค่ะ ตัวเดียวมหาปลัย
น้องคิมหลบหลบเดี๋ยวไม้กระแทกหลบหลบ
ลอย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 โอ๊ยหนัก
เป็นไงโชว์เดี่ยวเป็นไง
โอ๊ย โอ๊ย
มาสองนี่แหละ
ข้างหลังเอาไว้ทีมเขารู้สูตรแล้วข้างหลังจะเป็นแรงงัด
โย
เขาจะอยู่ข้างหลังสุดเลยนะ พอ
มาช่วยน้ำกัน
ลาดหญ้ามันกินหญ้าลาดหญ้าลาดเลย ถ้าเขาอยู่ข้างหลังมันจะมีแรงงัดมากกว่าแรงมันจะมากกว่า เห็นไหม ตรงนี้เราทีมต้นต้น ต้นนั้นแหละ ต้องประสานกันอย่างดีนะคะไม่งั้นทำไม่ได้
ดูตรงนี้มันจะเหี่ยวแล้วนะต้นเนี่ย
ก็ต้องแบบน้ำเยอะๆเลย
อือหือเก่งมาก
สุดยอด Let it go Let it go เอาตรงนี้เนี่ย
เกมตักน้ำให้ได้มากที่สุด
อืม
Let it go
อืม
เอาน้ำสาลา
อืมเป็นไงบ้างสนุกไหม
ถ้าสมมติว่ามีปลาเรามาตักปลากันเถอะ
สนุก
เป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับ
ชอบไหมครับ
เอายืดไปหน่อยให้มันได้จิงโจ้น้ำสักตัวหนึ่ง
ระวังตกนะครับ
ตัวชิมไม่ต้องยืดไปเอาเลยลงลง
ต่อไปเราจะพิสูจน์น้ำตักน้ำมาเลยครับแล้วมาวางไว้ตรงนี้มาพิสูจน์กันว่ามีอะไรบ้างอยู่ในน้ำ
โอเคดึงขึ้นโอเค วางลงวางลง
วางลงครับ
เหยียบมา
โอ้โหดูครับในน้ำมีอะไรบ้างครับ มีปลาไหมมีสิ่งมีชีวิตไหม
ไม่มีเลยมีแต่ผัก
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
มีอะไรบ้าง มีผัก
เฮ้ยนี่คือตัวอะไรอ่ะ
มีมะม่วงม่วง
นี่คือตัวอะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ตัว
ไหน
เป็นก้านกิ่งไม้
ไม่ใช่ เนี่ย
ผักสีเขียวๆ
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่อ่ะ
ไหน
อ๋อไอ้เนี่ยมา
ตัวไหนอะ
กั้งมากั้งไอ้
อ๋อลูกน้ำลูกน้ำเชิญเติบโตกันเป็นยุงอะ
ลายแดงลายแดงปะ
เจ๋ง เฮ้ยให้มันไปสู่สุขภาพไปสู่สุขภาพไป
สู่สุขภาพ
สู่สุคติ
<laughs> ไม่ใช่สู่สุคติ ไปสู่ธรรมชาติ
ไปสู่ธรรมชาติ
โอ้ย
ทีมจับต้นกันไปแล้วจับลงมาหน่อย
เออ โอ้โหน้ำฟุ้งกระจายเลย ไม่น่าเชื่อน้ำฟุ้งกระจายเลยทีเดียว
เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่เห็นมีเลย
พอแล้วทีม
ถอยมาครีมถอยมา
ทำลายธรรมชาติ
ถอยออกมา
ไม่เอาต้องอนุรักษ์ธรรมชาติเข้าใจไหม
ทำยังไง ถอยมาไปทำอะไรอ่ะ จะไปทำอะไรอ่ะ
เอาอย่างนี้
เย้ย
เป็นเด็กต้องรู้จักรดน้ำต้นไม้นะครับดูแลบ้านนะครับ
เฮ้ย เกือบได้แล้ว
ถอยมาดิคิม
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
คิมคว่ำอย่างนั้นมันจะตกได้ไหมล่ะ เฮ้ยคิมระวังตก
ทีมถอยมา
มันเร็ว
ถอยไปทางนี้ก็ได้ขึ้นไปให้มันขึ้นไปหน่อยก็ได้